มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับและกราฟสินทรัพย์แบบคูๆผ่าน indicator MACD กันเช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูๆของเราคืออะไรไปดูกันเลยครับ เป็นหุ้นเล็กสเปคแรงในกลุ่มของสินเชื่อนะครับ หุ้น NCAP หรือว่าบริษัท Next Capital Public Company Limited นะครับ ไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดย NCAP นะครับเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อครบวงจร โดยเฉพาะจุดเด่นของเขาคือสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์นั่นเองนะครับผม โดยตัวรายได้นะครับเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ เมื่อเทียบ คิว หนึ่ง สองพันยี่สิบสาม กับ คิว หนึ่ง สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวกำไรเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year เลยนะครับ ตัวหนี้สินลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year ตัวสินทรัพย์เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ year on year เรียกว่าโตนะครับทั้งรายได้แล้วก็กำไรนะครับ แต่ว่าตัว พี อี ก็ตึงๆอยู่ที่ ยี่สิบ เท่านะครับ ราคานี้ก็ลงทุนกัน ยี่สิบ ปีคืนทุนนะครับ ถ้าไม่โตกว่านี้นะครับ พี บี วี Book Value อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่านะครับ ก็น่ารักน่าลุ้นนะครับ ราคานี้ก็เรียกได้ว่าถ้าเทียบ Asset ที่มี พี บี วี หนึ่ง ก็ใกล้เคียงกับเจ้าของนะครับ ราคานี้ก็ใกล้เคียงกับเจ้าของถ้าเทียบจากตัว พี บี วี Book Value นะครับหนี้สินต่อทุนค่อนข้างดีนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด เท่าเท่านั้นนะครับ ดี อี Ratio หรือว่าหนี้สินต่อทุนถ้าน้อยกว่าหนึ่งก็ถือว่าดีมากนะครับ ในสภาวะเศรษฐกิจผันผวนเช่นนี้ก็น่าจะสบายๆนะครับยิวปันผลยังไม่มีมาให้เพราะรอลุ้นการพลิกฟื้น turnaround นะครับผมเพื่อจะได้สนใจหุ้นเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ก็ลองไปพิจารณาดูเชิง วี ไอ เชิงพื้นฐานกันกับสำหรับ NCAP นะครับทำการบ้านกันก่อนลงทุนได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนใดไม่สนใจเชิง วี ไอ ก็ไปเป็นสายเทรดดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันได้เลยครับ โดยดูตัวกราฟ Time Frame Month นะครับ มีการตัดขึ้นของ MACD Line ตัด Signal Line สีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำได้ หนึ่ง แท่งนะครับบ่งชี้ว่าตั้งแต่ ไอ พี โอ มาก็ยังเป็นสัญญาณขาขึ้นตลอดนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่เก็บตั้งแต่ ไอ พี โอ ก็ต้องถือไปก่อนนะครับ ยังไม่มีสัญญาณออกแต่อย่างใดนะครับ ใน Time Frame Month ถ้าเล่น Time Frame Month นะครับ ไปดูตัว Time Frame Week ภาพระยะกลางนะครับ มีการตัดลงของ MACD Line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆบ่งชี้เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพระยะกลาง Time Frame Week เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Week ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกแล้วก็ต้องมือว่างไปก่อนยังไม่ต้องมีของนะครับ ไปดูตัว Time Frame Day ภาพระยะสั้นนะครับ Time Frame Day พบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD Line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำกันยาวๆบ่งชี้เป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อในภาพ ระยะสั้น time frame day นะครับเพื่อนๆที่เล่น time frame day ก็ต้องซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกแล้วก็ต้องถือไปก่อนนะครับ จะออกก็ต่อเมื่อมี MACD น้ำเงินตัดแดงลง หรือว่าเจอ histogram เป็นสีแดงนั่นเองนะครับ ก็เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายนะครับผม ก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรดวินัย Mindset Money Management การทำตาม Indicator และ Time Frame ที่ใช้เข้าออกอย่างเคร่งครัดก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้นแล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้นะครับ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันสองหมอขอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดี
ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ